สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มเนาะวันนี้พาชมพาเที่ยวพาเที่ยวพาชมพาลุยค่ะ พามาเที่ยวยอดดอยค่ะอำเภอชนแดน ที่บ้านสวนหลังเขาค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิวสวยๆพอมาถึงก็เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเดินชมวิวกันค่ะ มาขึ้นบนเนินนะคะ เนินนี้ก็ยังพอมีคลื่นสัญญาณนะคะ ขีดสองขีดก็ใช้ได้แต่ True เท่านั้นค่ะ เอ ไอ เอส เงียบปิดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เก็บวิวสวยๆมาฝากเนาะแต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะมองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะท่านผู้ชม อ่าหมอกจะคลุมปิดหมดเลย แต่หน้าหนาวนี่อากาศโล่ง เย็นสบายค่ะไม่ ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเนาะอากาศเย็นสบาย ก็พามาเที่ยวอ่าวิวสวยๆดูความเป็นธรรมชาตินะคะที่นี่ยังคงความเป็นธรรมชาติค่ะความเจริญถึงไหมถึงค่ะแต่ที่นี่เขายังคงความเป็นธรรมชาติธรรมชาติจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิวสวยๆ อิ่มอกอิ่มใจกับบรรยากาศค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคนที่ชอบเที่ยวธรรมชาติชอบสายลุยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับยายยายจะแก่แล้วก็ไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเดินทางขึ้นเขาขึ้นเนินขึ้นดอยนะคะท่านผู้ชม พาชมพาเที่ยวพาลุยค่ะ นี่คือพาหนะคู่ใจที่เราจะขึ้นเขาขึ้นดอยกันท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเย็นๆเราจะไปอยู่บนดอยกันค่ะไปชมบรรยากาศตอนเย็นๆกันค่ะเตรียมของเตรียมข้าวกินข้าวกินปลาให้อิ่มก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ป้อนนกค่ะมาป้อนน้องนกก่อนค่ะการพาน้องนกมาเที่ยวก็อย่าลืมป้อนอาหารน้องนกค่ะท่านผู้ชมค่ะเพลินกับธรรมชาติและอย่าลืมน้องหนูนะจ๊ะ ก็ป้อนน้องก่อนค่ะได้เวลาป้อนเขาแล้วเนาะ อืม พามาชมบรรยากาศสวยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืมตอนขาขึ้นยังไม่ได้ถ่ายค่ะท่านผู้ชมมัวแต่ตื่นเต้นค่ะอืมคุณลูกชายเขาก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ อืม วิวข้างบนนี้แบบสุดยอด อ่านี่คือเขาค้อชนแดนนะคะท่านผู้ชมค่ะ วิวสวยๆมาฝากค่ะท่านผู้ชม อ่าอิ่มอกอิ่มใจกับธรรมชาติเหลือเกินค่ะสำหรับทางขึ้นน่ะมันเป็นเนินสูงค่ะท่านผู้ชมค่ะขาขึ้นก็จะลำบากหน่อยค่ะ ก็เนินสูงก็ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับรถไถคันนี้ค่ะ พาไปเที่ยวได้ทุกที่ค่ะ ขอให้บอกนะคะ คุณป๋าพาไปทุกที่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือเขาค้อชนแดนค่ะ ขึ้นมาอยู่บนเนินสูงสูงมากๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็นี่คือภูเขาอีกลูกหนึ่งเลยนะคะ ที่สามารถมองเห็นวิวข้างล่างได้หมดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าชี้ตรงไหนตรงไหนอ่ะคุณป๋าจะสามารถบอกได้ทุกที่เลยค่ะ เพราะว่าท่านคือคนในพื้นที่อำเภอชนแดนนะคะท่านผู้ชมค่ะการเที่ยวชมธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมค่ะ การเที่ยวชมธรรมชาติด้วยสายตาของเราเอง มันสวยสวยมากๆ สวยแบบประทับใจค่ะ อ่า แต่เวลาเราถ่ายรูปออกมาแล้วมันแบบมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นจริงๆเลยนะคะ มันไม่เหมือนกับที่เราไปพบไปเจอไปเห็นอะไรแบบด้วยสายตาของเราเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ มันสวยสวยมากๆ สวยกับธรรมชาติสำหรับคนรักธรรมชาติจริงๆนะคะท่านผู้ชม นั่งดูทั้งวันก็ยังแบบอืมอันนี้คือวิวที่สูงที่สุดในละแวกนี้นะคะท่านผู้ชมอำเภอชนแดนค่ะ นี่คือเขาค้อสองของคุณลุงป๋านะคะ ขึ้นมาข้างบนนี้จะมองเห็นวิวหมดเลยค่ะสำหรับยายสำหรับครอบครัวยายรักการท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ อ่า สายลุย
ได้สบายเลยเนี่ย
บุกป่าพาดงอะไรประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ้ยอิ่มอกอิ่มใจกับบรรยากาศจริงๆค่ะอืม
ครับนี่นะเขาเขาเขาออกอยู่เนี่ยเขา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 
โอ้โห นี่เหรอเขาแม่ชีน่ะ
ไหนเขาไม่ยีป่ะ
เนี่ย
ไหนตรงไหนเขา อยู่นี่เนี่ย
เมื่อก่อนตรงนี้รกค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่คุณลุงป๋าก็ถางไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ารู้ว่าเราจะมาเที่ยวค่ะ <laughs> support ดีมากมากเลยค่ะ มาดูสวตื่นเต้นกับบรรยากาศค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำจริงด้วย ไม่ออกด้วย อยากมีกล้องดีๆเนาะไว้ถ่ายแบบภาพแบบสวยๆ อันนี้ถ่ายจากอ่า กล้องถ่ายจากโทรศัพท์ เอ ห้าห้า ค่ะท่านผู้ชมค่ะ การใช้งานก็ยังไม่คล่องหรอกค่ะท่านผู้ชม ได้ภาพมาขนาดนี้ก็โอเคสวยแล้ว อิ่มอกอิ่มใจดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนชอบเที่ยวชอบแบบลุยๆ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อายุไม่เป็นอุปสรรคค่ะท่านผู้ชมค่ะ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ก็ยังเที่ยวยังลุยๆอยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็สำหรับจุดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดสูงที่สุดอีกจุดหนึ่งค่ะ อ่า การชมวิวการมองดูวิวข้างล่างก็เห็นโดยทั่วถึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ พอเววอยพอเววอยนู่น ตรงนู้นคือ อ่า เขาอะไรนะเขาเรียกเขานมสาวเขาเขานางนมอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ต้องถามคุณปาอีกทีนึงค่ะ สมยศไม่รู้จักจะมายาลาบอีก
เดี๋ยวไปทำไร่ก็รู้นะ ทำล็อกผม
นี่เลี้ยงนกมาซะ ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดอีกจุดหนึ่งค่ะ จนต้องให้ฉายาว่าเขาค้อชนแดนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ภูเขาเล็กๆสองลูกนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะท่านผู้ชม ฝั่งมุมซ้ายมือนั่นคือทางที่เราจะลงอ่าไปตำบลวังชมพูค่ะ ก็คือทางขึ้นลงเขารังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เขารังค่ะ ต้นไม้ของเขาใช่ไหมคะ
เป็นแดนต้นตั้งตักตรงนั้นเป็นแดน
อ๋อนั่นนะ
ครับผมต้นนั้นเป็นแดน
อ๋อ
ก็เหมือนพวกนี้แหละตรงนี้เป็นแดนเนี่ย
อ๋อ
แต่ต้นเล็กๆไอ้ที่เนี่ยมันอยู่ในที่ของผม
อืม อ่ะ
ผ่านมาถนนตรงไหนโน่นลงไปข้างล่างนู่นเพียบ เห็นบ้านตรงนั้นไหม ไหนไหน ลงไปทำไม โอ้กูจะไปนั่งข้างล่าง
ชมวิวสวยๆเขาค้อชนแดนกับท่านผู้ชมค่ะ เขานางนม เขานมนาง เขานมสาวอะไรประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> นมนมนี่แหละ <laughs> วิวสวยๆอ่าอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จุดนี้เป็นจุดที่มองเห็นวิวรอบๆสวยงามอะค่ะ ก็สำหรับเขาค้อก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เอ้ยไม่ใช่สิ ฝั่งขวามือเนาะป๋า ฝั่งขวามือค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่มันจะบัง มันจะบังเขาแม่ชีไว้ค่ะ ก็จะมองไม่เห็นเขาค้อเนาะ วิวสวยๆอย่างนี้ ก็ต้องขอบพระคุณ คุณลุงป๋า คุณป๋าอาคม ป๋าใจดี อ่า ป๋า คุณลุงป๋าก็คือหัวหน้างานของคุณสามีของยายนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านเกษียณแล้วค่ะ อ่า วัยเกษียณกับวัยเก๋ามาเจอกันที่เขาก็คุยกันไม่หยุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็คุณป๋าก็เกษียณหลายปีแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่เราก็ยังมาเยี่ยมเยียนท่านอยู่ค่ะ เรารักท่าน เรารักป้าเล็ก เรารักคุณลุงป๋า เราก็ต้องมาเยี่ยมท่านทุกครั้งค่ะ มาทุกครั้งก็อิ่มอกอิ่มใจกับบรรยากาศค่ะท่านผู้ชมค่ะ อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มท้องด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ภูเขาที่มองเห็นนะคะ ก็คือเขาแม่ชีค่ะ แม่ชีก็ไปอยู่บนเขานี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับเขาค้อก็จะบังเขานี้แหละค่ะไว้มองไม่เห็น ก็ช่วงนี้ที่เราขึ้นมาดูก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีแสงแดดอยู่นะคะท่านผู้ชม อ่า นี่แหละเขานางนมค่ะท่านผู้ชมค่ะ นมสวยไหมคะ ทางลงไปที่อ่าตำบลวังชมพูค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาลังค่ะท่านผู้ชม วิวสวยมากเลยอ่ะ อิ่มอกอิ่มใจจริงๆค่ะ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องค่ะ พาเที่ยวพาชมสายลุยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยเขาแม่ชีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เขาบอกว่ามองด้วยตาเปล่านี่มันสวยจริงๆนะคะสำหรับคนรักธรรมชาติ ชอบภูเขาชอบธรรมชาติ ชอบน้ำตก ที่นี่ก็มีนะคะ น้ำตกแต่ว่าต้องขึ้นไปอีกอีก ก็อ่าไม่ไกลนะคะ น้ำตกค่ะ อ่าอยู่บนเขานี่แหละค่ะ แต่ว่าอ่าคงความเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่มีการบุกรุก ไม่มีการไปทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ อ่าการเข้าไปก็ต้องแบบสายลุยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเข้าไปแล้วก็ไม่ผิดหวังแล้วค่ะ สวยจริงๆค่ะ อ่าความอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติของที่นี่ของอำเภอชนแดนค่ะ ยังมีเต็มร้อยอยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็คุณลูกชายค่ะ น้องปลื้มเขาชอบค่ะ ดูภูเขาดูวิวดูสวยชอบชี้นู่นชี้นี่ โอ้ยเพลินสนุกเขาค่ะ เด็กผู้ชายเนาะชอบแบบนี้ค่ะ อู้ตอนกลางคืนนะดูดาวตกเนาะ
เขาเขารังการังอยู่ตรงไหน
คนละ ปะการัง
ใช่ไอ้ซับพุทราทางไหน
พี่ยศไปนี่อยู่มันจะอยู่ขวามือ
นายป๋าป๋าชี้เขาดิ
อ๋อเขาก็อยู่นู่นไม่เห็นหรอกพี่ยศ
อันนี้คือเขาแม่ชีค่ะ แม่ชีไปอยู่บนเขาเนาะ ก็มองด้วยสายตาก็ไม่ไกลนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่กล้องมันไกลค่ะ โทรศัพท์เนาะมันจับวิวได้ไกลค่ะ ก็จะพามาดูทางขึ้นทางลงนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันชันนะคะ ภาพจริงๆมันชันนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้รถไถนี่เหงียนเลยล่ะค่ะ ตอนแรกคุณลุงป๋าบอกว่าให้มานั่งข้างหน้าคนหนึ่งอ่าแต่เราก็ห่วงน้องปื้มเขาตื่นเต้นเนาะอืมก็เลยนั่งด้วยกันข้างหลังนี่ค่ะ กลัวมันหงายหลัง <laughs> มันชันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตะวันก็โพเพแล้วค่ะ อัสดงแล้วค่ะท่านผู้ชม อืม ก็มานานแล้วเนาะ จุดนี้เป็นจุดชมวิวที่ชัดที่สุด อ่า คลื่นสัญญาณ ต้องพูดถึงแล้วค่ะ ทั้ง เอ ไอ เอส ทั้ง True เต็มเอียดค่ะ ห้าขีดค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ทางลงทางขึ้นสายลุยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไม่รักธรรมชาติไม่ชอบลุยๆก็มาไม่ได้หรอกค่ะ อันไหนเขานมนาง ไอโดโดเนี่ยนะ โอ้โห นมนางสวยจริงๆ ตั้งเดเลย ตรงไหนเขาค้อ
ไกล
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันเนี่ยเนี่ยมันบังลูกนี้มันบัง
อ๋อ
อ๋อถ้าบังลูกนี้ก็ไม่
อันนี้สูงกว่า
อันนี้สูงกว่าเขาเลยมาเธอเนี่ย
ครับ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 
สูงกว่าชาวบ้านเขาเลยน่ะ
สูงกว่าชาวบ้านในละแวกนี้
อ๋อเลย
เออพี่ยอดอย่าลืมนะว่าเราขึ้นมานะเนี่ยเราอยู่บนนี้เราขึ้นมานะ
ใช่อยู่บนเขาไง
เพราะอยู่บ้านผมก็ขึ้นเขาอยู่เลยนะแถมยังขึ้นมาบนนี้อีก
ใช่
ไม่งั้นจะเห็นข้างล่างได้ยังไงล่ะ
สูงสูง ตรงนี้ก็สูงพอๆกับเขานั่นนะ
อืม
สูงกว่าเขา
ใช่ตรงนั้น ใช่ตรงนั้น ใช่ตรงแม่ชีอยู่แน่ๆเลยขาวๆนะ
เลยเลยขึ้นไปล็อกๆนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะเห็นเห็นหน้าผานั่นไหม
เห็น
เห็นหน้าอะไรอยู่อยู่อยู่ประมาณหน้าผานั้น
วางๆนั่นละ
ครับผม
นั่นแหละที่มีขาวๆนั่นน่ะ
ครับผมนั่นแหละ
อ่าเห็นแล้วนะ
อยู่ประมาณนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นน่ะนะ
อยู่ระดับประมาณนั้น
ขาวๆนั่นนะ
ครับผมระดับประมาณนั้น
แล้วรถขึ้นได้ถึงไหม
รถขึ้นได้ถึงไหม
อ๋อ
ก็ไม่ถึงครับ
นะ
รถขึ้นได้เลยนั่นไปหน่อยเลยที่นั่นน่ะเลยที่เห็นล็อกๆที่เหลืองๆนั่นไปหน่อยหนึ่ง
เดินไปเหรอ
ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เลยไปหน่อยหนึ่งแล้วทีนี้ก็ต้องเดินอย่างเดียวครับ
นั่นแหละเห็นแล้วบ้านบ้านคนน่ะ บ้านเป็นบ้าน
นู่นน่ะชาวขาวนั่นน่ะ
ขาวๆนะ
อยู่วางพอดีเลยป๋า
ตรง ตรงก็เรานี่นะตรงก็เราพอดีเลย
ใช่ นี่ป๋านะวางวางนั่นใช่ไหม
ครับครับอันนั้น
นั่นแหละ
ขาวขาว
บ้านคน
บ้านคุณเหรอ
แล้วบ้านไม่ทีอยู่ที่บนนั้นในทีระหว่างนั้นนะมีทีหนึ่ง
บนนิดนึง
ถ้ามองดีๆอาจจะเห็น
มีหลังคาอยู่หน่อยนึงอะ
เออนั่นแหละ
บนสุดอะ
เออนั่นแหละถ้างั้นน่าจะใช่
ขาวๆนั่น
ท่านผู้ชมค่ะ ก็มาอัพคลิปโลบคลิป อยู่ตรงนี้ก็นานพอสมควรแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นั่งดูวิวเพลินๆ ก็ตะวันก็โพล้เพล้แล้วค่ะท่านผู้ชม อืม ตะวันก็อาจจะดงจะลงตกดินแล้ว อืม ตอนนี้เราอยู่บนเขาอยู่บนเนินอยู่บนดอยสูงเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับหกโมงนี้ก็คือยังมองเห็นตะวันอยู่เนาะ ก็ได้เวลาจะกลับแล้วค่ะท่านผู้ชม อ่า ป้าเล็กก็ทำกับข้าวรอแล้วค่ะ ป้าเล็กคือภรรยาของคุณลุงป๋าอาคมนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่า การลงจากเนินนี่ก็ อืม เสียวกว่าตอนขึ้นมาอีกค่ะท่านผู้ชม ตอนลงนี่หัวจะทิ่มไหมเนี่ย โอ้ย อิ่มอกอิ่มใจยังไม่อยากจะกลับ อืม ถ้าไม่มีเด็กมาด้วยอ่ะ พ่อมันอาจจะอยู่นานก็ได้ค่ะท่านผู้ชม จะรอดู แสงเดือนแสงดาว ดาวเคียงเดือนอะไรประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชม
ตุนอยู่ตรงนี้ นี่ไงน้อยนี่ไง พิการ ตุนขึ้นมาไหมตุน เหรอ ลักเพจเหรอ
ท่านผู้ชมขาขาลงนี่ชันมากเลยค่ะท่านผู้ชม อืม หัวจะทิ่มไหมเนี่ย ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นมามาลูกมาขึ้นรถมา มาไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นขึ้นรถก่อน อ๋อ ไข่ตุ๋นก็ไม่ขึ้นหรอกค่ะ เขาชอบเดินชอบวิ่ง ทางลงแล้วมันชันกันท่านผู้ชมค่ะ คุณลูกชายก็กลัวค่ะ อันนี้ก็คือสวนยางพาราค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวนยางพาราของคุณลุงป๋าอาคมนะคะท่านผู้ชม อ๋อ ช่วงนี้ก็ราคายางดีมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ ชาวสวนยางก็พอได้ลืมตาอ้าปากกันได้มั่งเนาะ ช่วงตีสองตีสามก็จะได้ยินเสียงคนมากรีดยางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ราคายางดีก็ทำให้เกษตรกรเราได้ลืมตาอ้าปากกันมั่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พาเที่ยวพาชมพาลุยป่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปเก็บวิวสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็คลิปนี้ถ้าชื่นชมชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ